ราก3ขา มาแล้วก็ไอ้ต้นกล้านี่ก็อยู่ที่2ปีกว่า2ปีกว่า นี่เสียบมา5เดือนนะครับ5เดือน5เดือน ทำแบบไม่มีครูไม่มีอาจารย์เนี่ยครับ แค่เพื่อนพวกก็บอกมาก็แกก็ทำเองได้เลยเนี่ยนี่ของเฮียตี๋หินศรีอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี นี่พันหมอนทอง หมอนทอง เหลืองอลามสวยครับสวยสวยรากสวย เนี่ยเพื่อนเพื่อนเกษตรก็ ดูครับแล้วก็ไปปรับไอเดียใช้ กิ่งอย่าเพิ่งแต่งนะครับ ถ้าออกมาขนาดนี้แล้วไม่อย่าเพิ่งแต่ง ให้ได้8เดือนถึงจะแต่งกิ่ง แรงลมปะทะเนี่ยน่ากลัวมาก เพื่อนเกษตรต้องใช้ไม้ดามอย่างน้อยก็3เมตร ให้มี3เมตร เพราะว่ายอดก็จะเลยไปเรื่อย นี่ขนาดต้นนี้5ถึง6เดือนเนี่ยขึ้นไปประมาณเมตรกว่าครับนี้ก็มา เยี่ยมชม สวนพักพวกใน มาเที่ยวกุดจีนพอดีก็มาเยี่ยมชมสวนพักพวกไอ้ทุเรียน2ขานะครับ ต้นนี้เอาต้นนี้3ครับเนี่ย สามรากเสริม3ราก3ขา มาแล้วก็ไอ้ต้นกล้านี่ก็อยู่ที่2ปีกว่า2ปีกว่า นี่เสียบมา5เดือนนะครับ5เดือน5เดือน ทำแบบไม่มีครูไม่มีอาจารย์เนี่ยครับ แค่เพื่อนพวกก็บอกมาก็แกก็ทำเองได้เลยเนี่ยนี่ของเฮียตี๋หินศรีอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี นี่พันหมอนทอง หมอนทอง เหลืองอลามสวยครับสวยสวยรากสวย เนี่ยเพื่อนเพื่อนเกษตรก็ ดูครับแล้วก็ไปปรับไอเดียใช้ กิ่งอย่าเพิ่งแต่งนะครับ ถ้าออกมาขนาดนี้แล้วไม่อย่าเพิ่งแต่ง ให้ได้8เดือนถึงจะแต่งกิ่ง แรงลมปะทะเนี่ยน่ากลัวมาก เพื่อนเกษตรต้องใช้ไม้ดามอย่างน้อยก็3เมตร ให้มี3เมตร เพราะว่ายอดก็จะเลยไปเรื่อย นี่ขนาดต้นนี้5ถึง6เดือนเนี่ยขึ้นไปประมาณเมตรกว่าครับเมตร20ได้แหละเมตร20ความอุดมสมบูรณ์ก็โอเคจะได้ แต่ไม่เน้นเรื่อง พิถีพิถัน เน้นเรื่องว่า ทำไปคิดไป แล้วก็ประยุกต์ ใจ พื้นที่ตรงนี้10กว่าไร่นะครับ10กว่าไร่300กว่าต้น300กว่าต้น นี่ทำในชุดเดียวกันทั้งหมดครับเนี่ยชุดเดียวหมด โดยที่ว่าเขาแนะนำมาไม่ได้ทำให้ดูเลย แนะนำมาว่าทำลักษณะนี้ แต่ ก็ได้ เป็นที่พอใจ ทุเรียนก็ไม่เสมอนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ทุเรียนจะให้เสมอเหมือนที่เราซื้อต้นกล้าไม่ได้ อันนี้ติดตาในแปลงเลยนะครับ ในแปลง ข้างล่างนู้นก็เป็นลำคลองแม่ประจัน แม่ประจันลำคลองใหญ่นะครับ มีลำคลองใหญ่ แล้วก็ข้างบนก็มีฝาย มีฝาย มาในแปลงเดียวกันนะครับ เมื่อกี้นะเอาพามาดู อีกต้นครับ นี่พอดีตากิ่งพันธุ์พักพวกส่งมาให้เยอะก็เลยเสียบซ้อนกันเลย2ตา เพราะว่าทำคือไม่แน่ใจว่าติดหรือไม่ติด พักพวกก็ทำติดหมดเลย เนี่ยครับไอชุดนี้ชุดกับ ชุดเมื่อกี้นะคนละชุดกัน ไอเนี้ย2ตาแต่เดี๋ยวเราก็จะเอาออก1ตาเอาตาบนไว้ ตากิ่งพันธุ์บนไว้ เนี่ยครับทำง่ายๆครับเพื่อนๆเกษตรไม่ยากทำไม่ติดก็ติดอีกนี่ต้นนี้ประมาณ3ครั้งนะครับทำ3ครั้ง ไม่ติดก็ติดอีก จนเป็นความภาคภูมิใจของเฮียตีก็ทำเองแล้วก็มันได้มาสวยใบเหลืองทองอามลาม ต้นก็มี2ขามี นะครับ นี่ก็ตกประมาณ3ปีนะครับ3ปีต้น ยอดก็เลยอุดมสมบูรณ์ ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงเพื่อนเพื่อนเกษตรก็ทักมาได้ถ้าใครมีไอเดียดีๆหรือจะให้แนะนำยังไงหรือจะถามเรื่องไอ้ข้อสงสัยว่าจะ ได้แบบไหน ครับสวัสดีครับ ไปแล้ว